สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาคุยกันในหัวข้อเรื่องใจเปิดบ้านเปิดนะคะ เชื่อไหมคะเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ถามมากันบ่อยนะคะสำหรับเจ้าของทรัพย์ที่มีการฝากบ้านกับเราไว้สักระยะหนึ่งแล้วยังปล่อยเช่าไม่ได้นะคะทั้งที่เราก็ว่าเราในฐานะของเอเจนต์ได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดออนไลน์นะคะในช่องทางของอสังหานะคะเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราว่าเราลงครบแล้วนะคะในส่วนของ Facebook นะคะเราก็ทำไปแล้วและส่วนของ YouTube นะคะ TikTok นะคะก็มีการลงให้และเราก็มีการโพสต์นะคะดันทำการตลาดแล้วก็ดันทรัพย์เนี่ยเกือบทุกๆวันเลยแต่แล้วนะคะทรัพย์มันก็ยังปล่อยไม่ได้อ่ะทีนี้นะคะ เรามาคิดกันดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรนะคะเชื่อไหมว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความกังวลของทางเจ้าของทรัพย์นะคะมิวในฐานะของเอเจนต์เนี่ยเราก็กังวลเช่นกันเอ๊ะทำไมเราทำไปแล้วนะคะทำไมยังไม่มีคนเช่าเชื่อไหมคะว่ามันก็แบบเราก็คิดอะเนาะจริงๆจนกระทั่งคืนนึงอะมันก็ปิ้งแบบตัวเนี้ยขึ้นมาค่ะว่าแบบ ทำไมบ้านหลังนี้มันยังปล่อยเช่าไม่ได้นะคะเราก็เลยแบบคิดว่าหรือว่ามันจะเป็นเหตุผลอันนี้ลองเดากันสิคะว่าเป็นเหตุผลอะไรก็อย่างนี้ค่ะมันมีมิวคิดว่ามันมีได้2แบบด้วยกันนะคะสำหรับเจ้าของทรัพย์นะคะที่เพิ่งปล่อยบ้านนะคะปล่อยเช่าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาจะมีความกังวลมากเลยนะคะกับบ้านเนาะด้วยความที่เราเป็นคนรักบ้านนะคะดูแลบ้านเป็นอย่างดีเมื่อครั้งที่เรามาปล่อยเช่าเนี่ยเราก็จะมีความกังวลแล้วนะคะว่าผู้เช่าเนี่ยจะจ่ายค่าเช่าตรงเวลาไหมนะเราจะได้ผู้เช่าที่ดีหรือเปล่าแล้วผู้เช่าเนี่ยจะทำลายข้าวของบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าจะดูแลบ้านเราเป็นอย่างดีไหมอ่ะมันก็เกิดความกังวลแล้วนะคะอย่างที่สองนะคะสำหรับเจ้าของทรัพย์นะคะที่เขาเคยผ่านการปล่อยเช่ามาแล้วแล้วเขาเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีนะคะจากผู้เช่าที่ไม่ดีนะคะผู้เช่าที่ไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะคะทำบ้านพังนะคะบ้านเสียหายไม่จ่ายค่าเช่านะคะแล้วก็ในตอนที่เขาย้ายออกอะค่ะก็มีการขนทรัพย์สินนะคะบางส่วนออกไปนะคะเนี่ยค่ะมันเลยทำให้เกิดความกังวลใจกับเจ้าของทรัพย์นะคะดังนั้นเวลาที่มีลูกค้าคนใหม่เข้ามาเขาก็จะแบบคิดแล้วว่าเอ๊ะรายนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเราจะปล่อยบ้านสักระยะหนึ่งดีไหมสักเดือน2เดือนปล่อยให้บ้านว่างไปเลยเพื่อเหมือนเราเคลียร์บ้านนะคะเคลียร์บ้านแล้วก็เคลียร์ใจของเรานั่นเองซึ่งในระหว่างนี้ใช่ไหมคะว่าบ้านว่างไม่มีรายได้เอ๊ะหรือว่าได้คนเช่าแล้วได้คนเช่าไม่ดีนะคะซึ่งมิวจะบอกว่าในฐานะของเอเจนต์เนาะเชื่อไหมว่าทุกเคสเนี่ยเราก็มีการคัดลูกค้านะคะคัดผู้เช่าเนี่ยให้กับเจ้าของบ้านเป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะคะในวันที่เขามาเนาะเราก็สอบถามทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงานอยู่กันกี่คนนะคะเลี้ยงสัตว์ไหมนะเชื่อไหมว่าบางเคสเนี่ยมาเนี่ยดูดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะรถที่เขาขับกระเป๋าที่เขาใช้การแต่งตัวของเขานะคะหน้าที่การงานดูดีมากค่ะทุกคนเชื่อไหมเวลาผ่านไปนะส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนาะแรกๆบางทีก็จะดีหรือไม่คือไม่ดีตั้งแต่แรกมีการเลทค่าเช่านะคะมีตั้งแต่ เดือนที่ 1 แล้วนะคะ เราก็มีคำถามในใจนะว่าทำไมเขาถึงใจเหล็กในเมื่อในวันที่เขามาหาเรา first impression ของเขาคือโอ้โห ขับรถนะคะรถยุโรปนะคะรถหรูมาเลยนะคะ แต่ทำไมวันนี้กลับไม่มีเงินจ่ายเรา เชื่อไหมคะณวันที่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าเช่านะคะจนเราเนี่ยต้องไปเชิญอ่านให้ออกเลยนะคะ มีจดหมายแจ้งเตือนไปนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรากับพี่เจ้าของบ้านนะคะ ไปทำหนังสือเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เข้าไปเจรจาคุยกันอย่างดีนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็คือเชิญให้ออกพอเชิญให้ออกเชื่อไหมว่ามีจดหมายทวงหนี้มาทางแบงค์นะทางบัตรเครดิตนะคะทวงแล้วก็จากรถเชื่อไหมคะบางทีเขาขับมานะรถเช่าค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะมิวบอกในฐานะของเอเจนต์เราก็คัดผู้เช่ามาในระดับหนึ่งแล้วมันก็จะมีบ้างนะคะ เชื่อไหมว่า100คนเนี่ยน่าจะมีสัก 1-2 คนบ้างละนะคะ 1-2%บ้างละที่จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าลูกค้าออกไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำได้คือทำบุญค่ะ <laughs> ล้อเล่นค่ะไม่ใช่คือทำบุญนี้เราทำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากให้เราเปิดใจค่ะ เปิดใจในการรับผู้เช่าคนใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยคือสิ่งไม่ดีมันผ่านไปแล้ว ขอให้นับจากนี้ไปนะคะเราเจอสิ่งดีแล้วก็เจอผู้เช่าที่ดีนะคะทำใจให้สบายค่ะ แล้วในวันที่ลูกค้ารายใหม่มานะคะ เกิดมีการเจรจาเกิดมีการต่อรองกันเกิดขึ้นนะก็อยากให้เราทำใจให้สบาย แล้วก็ให้เราคุยในเรื่องของราคาที่เราคิดว่าเรารับได้นะคะ เราสามารถลดให้เขาได้เท่านี้นะที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจของลูกค้านะมันเลยเป็นที่มาของคำว่าใจเปิดแล้วก็บ้านถึงเปิดนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าใจเรามันไม่เปิดแล้วนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมาดูกี่คนนะคะ เคสมันก็จะไม่จบนะคะ จะไม่ปิดลงนะคะ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้นะคะจากเรื่องเล่าแล้วกันเนาะถือว่ามันเป็นเรื่องเล่ามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ